สวัสดีค่ะทุกคนเขาซื้อโต๊ะใหม่มา อันนี้คือคลิปแรกของเราค่ะ ไม่ใช่คลิปแรกนะคะ แต่ว่าหลายคลิปแล้วค่ะแต่ไม่ได้ทำแบบนี้ นี่ค่ะโต๊ะเขาโต๊ะใหม่ สวยมาก มีที่ตั้งตีนี่ด้วยค่ะ มันมืดยึดไม่ได้ยึดแล้วค่ะ มาเริ่มรีวิวของคือเขาว่าเขาจะมารีวิวของในโต๊ะใหม่ของเขาเอง โอเคค่ะ เรื่องที่เขาบอกว่ามันเรื่องแรกอะไม่ต้องไปเก็บแล้วค่ะ นี่สีนี้สีเมจิค่ะ นี่ออกแล้วค่ะ ว้าว สีแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ มีเดนซียูคือเขาต้องรีบนะคะเพราะของเขาอะมันเร็วมากเลยโอเคค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะอยู่ในนี้เลยค่ะ เขาคิดว่าเขาจะเอาตรงเนี้ยมาไว้ตรงนี้ค่ะ มาไว้ตรงนี้เอาตรงเนี้ยมาไว้สักอันหนึ่งค่ะตรงนี้ที่โต๊ะใหม่ของเขาโอเคค่ะ นี่อย่างแรกก็จะเป็นการ์ดค่ะ การ์ดเล่นอะไรก็ไม่รู้ เอาไว้พับการ์ดอุ้ยโอเคค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ที่สองก็จะเป็นเลโก้ค่ะ ไม่ต้องรีวิว โอเคค่ะ ทุกคนเมื่อกี้อันที่เท่าไหร่นะ โอเคค่ะ อันที่สี่ค่ะเป็นโอเคเลโก้อันแรกโอเคค่ะ อย่างที่สี่ก็จะเป็นพวกอันนี้ค่ะ ที่ทำไว้เทปกับกรรไกรนะคะใช่ค่ะ ทุกคนสองอันนี้ก็คืออย่างที่ห้าแล้วนะคะ โอเคค่ะ อย่างที่สุดก็คืออย่างที่หกก็คือแบบ เอาไว้พวกทำกิฟต์พวงกุญแจค่ะทำกิฟต์ทำพวงกุญแจแบบนี้ค่ะ เก็บไปต้องรีบแล้วค่ะ อย่างที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็นดอกไม้อันนี้ด้วยค่ะเปิดไฟได้ด้วยค่ะอุ้ยเปิดยากอ่ะจะมองไม่เห็นนิดนึงนะคะมันเปิดไฟได้อะไม่ต้องแสงค่ะ โอเคค่ะ EP 2บ๊ายบาย ทุกคนลืมบอกช่วยกดติดตามนะ โอเคไหมนะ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 เลยเลยเลยบ๊ายบาย